สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Bestiny นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ mouse Razer Viper วี ทรี Pro White Edition นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวกันเลยนะครับ อันนี้เรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ นี่นะฮะตัวกล่องก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับ ก็จะบอกสเปคคร่าวๆมานะครับ ทั้งสวิตช์ทั้งเซนเซอร์นะฮะ แล้วก็มีแถม dongle มาด้วยนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวขอพูดถึงราคาสักเล็กน้อยนะครับ โดยเมาส์ตัวนี้นะครับมีราคาเปิดตัวอยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับผม นี่นะครับพอเราแกะกล่องออกมาแล้วนะฮะเราก็จะเจอกับตัวเมาส์นะครับแล้วก็ตัว dongle นะครับสีขาวสวยมากนะฮะแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวเมาส์นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น dongle นะฮะนี่ครับใช้ได้สูงสุดถึง แปด เค polling rate แปดพัน เฮิรตซ์เลยนะฮะ เอาละเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะมีสายนะครับสายชาร์จนะฮะ ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ใบคู่มือนะครับ แล้วก็จะมีพวก grip tape แล้วก็สติกเกอร์แถมมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลย เอาละฮะเดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรอบตัวเครื่องกันเลยนะครับ อันนี้ด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับ มีปุ่มคลิกด้านข้างนะฮะแล้วก็ด้านหลังครับ อันนี้ด้านขวามือ อันนี้ด้านหน้านะครับ ซึ่งทรงของรุ่น วี ทรี เนี่ยก็จะต่างจาก วี ทู อยู่นะครับ เอาละฮะต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างกันเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นมี mouse feet นะฮะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นขนาดที่ใหญ่นะฮะ ผมว่าน่าจะควบคุมได้ดี ก็จะมีปุ่ม power แล้วก็ปุ่มปรับ ดี พี ไอ นะครับ อยู่ปุ่มเดียวกันเลยนะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ของทาง Razer เองนะครับ ที่ Optimize ผมว่าน่าจะออกมาจาก สามเก้าห้าศูนย์ นะฮะ Razer Focus Pro สามสิบห้า เค Optical Sensor Gen ทู นะครับอ่านะฮะนี่นะครับเราก็แกะพลาสติกที่ซีลไว้นะออกนี่ความไหลลื่นของมันนะครับ ความลื่นที่ผมสัมผัสได้เนี่ยคือประมาณกลางๆนะ ไม่ได้แบบเร็วเกินไปหรือว่าช้าเกินไปนะครับ อ่ะน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบห้า กรัมนะครับ ก็ตรงตามที่เขาบอกข้อมูลรายละเอียดไว้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงคลิกกันดูเลยนะครับ feeling การคลิกก็จะประมาณนี้นะครับ ความรู้สึกหลังจากคลิกนะครับผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้หนักเกินไปนะฮะ แล้วก็มันก็ไม่ได้เบาเกินไปนะครับ แรงคลิกก็ไม่ได้ใช้หนักเท่าพวก G Pro นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เบาจนเกินไปนะครับ เอาละครับ ต่อไปเป็นวิธีเปิดเครื่องนะครับ ก็กดปุ่มแช่ไว้เลยนะครับ ประมาณ สาม วินะ แล้วก็ไฟสถานะก็จะมาขึ้นตรงด้านบนนะครับ แล้วก็ไฟบอกโปรไฟล์พวก ดี พี ไอ นะครับ ก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนนี้เลยนะฮะ แล้วก็เราก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปการจับนะครับ เริ่มจากจับแบบ palm นะครับ แบบ palm เนี่ยก็จับได้นะฮะ เพราะว่าด้วยขนาดที่มันก็ใหญ่ประมาณนึงอยู่นะครับ ก็คือจับได้เต็มมือเลยนะครับ สามารถนาบไปกับตัวเมาส์ได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ จับแบบ claw นะครับ แบบ claw ก็จับได้โอเคนะครับ ตรงด้านหลัง hump ด้านหลังก็มาชนกับฝ่ามือของผมพอดีนะครับ แล้วก็ข้างบนเราก็สามารถจิกเข้าไปได้เลยนะครับ ด้วยขนาดที่เขาออกแบบมาพอดีนะ ก็ถือว่าใช้งานแบบ claw ได้นะครับ ต่อไปเป็น fingertip นะครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ แต่ว่าด้วยขนาดที่มันใหญ่นะฮะ ก็อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่เท่ากับเมาส์ขนาดเล็กนะครับ แต่ก็พอใช้งานได้อยู่นะฮะ ในการที่เราจะคุมแบบ fingertip นะครับ การจับ feeling การจับนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะใกล้เคียงกับเจ้า G Pro X Superlight มากเลยนะครับ ด้วยเนื่องจากขนาดที่มันใกล้เคียงกันมากๆนะครับ แต่แค่ G Pro เนี่ย back hump จะสูงกว่านะครับทำให้ชนฝ่ามือมากกว่านะครับด้านหลังนะฮะ แต่ว่า feeling การจับคล้ายกันเลย เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอป Synapse ของทาง Razer นะครับ ตรงนี้เป็น RAZER Viper V ทรี Pro White Edition นะครับ ตรงนี้ Customize Performance Power Calibrate นะฮะ เรามาดูหน้าตาของ Customize ก่อนนะครับ ตรงนี้เราสามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ ตรง Scroll Click Right Scroll เอ่อ Right Click Scroll Up Scroll Down Mouse Button ไฟว์ Mouse Button โฟร์ นะฮะ คือปรับได้หมดเลยนะครับ ยกเว้นคลิกซ้ายนะครับ แต่ว่าเราสามารถปรับคลิกซ้ายได้นะครับ ตรงใน Hyper Shift นะครับ ซึ่งจะเป็นการตั้งค่าเพิ่มปุ่มเข้าไปในคลิกซ้ายนะครับ แล้วก็มาดูข้างล่างนะครับ ตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะนะครับ มีทั้งหมด สาม อันนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยตรง dongle ของเรานะครับ ทั้งเกิดว่าเป็น connect status นะครับ ก็คือแบบว่ายังเชื่อมต่อไหม ถ้าเกิดเชื่อมต่อมันก็จะขึ้นไฟสีขาวแบบตามรูป หรือว่า battery status นะครับ ก็จะขึ้นไฟกระพริบนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ยังอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นสีเขียว สีเหลืองมาก็คือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์สีส้มคือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็สีแดงคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า battery level ของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนนะฮะ ไฟก็จะแสดงสถานะให้ดูแบบไว้เตือนเรานะครับว่าแบตมันถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ เราไม่ต้องไปเช็คดูในแอปได้นะครับ แล้วก็ battery warning only นะฮะ ก็คือแบบว่าเอ่อก็คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเมาส์เนี่ยแบตจะหมดแล้วต้องการชาร์จโดยด่วนเนี่ยมันก็จะขึ้นไฟสีแดงอย่างเดียวนะครับ โดยที่ไม่ต้องขึ้นไฟพวกสีส้มสีเหลืองสีเขียวพวกนี้นะฮะ ก็คือเป็นแบบสีแดงอย่างเดียว อันนี้เราก็เอาเป็นแบตเตอรี่ status นะครับ เราจะได้รู้ว่าเราควรชาร์จหรือยัง ต่อมานะครับเป็น performance นะครับ performance อันแรกจะเป็น sensitivity นะฮะ ก็คือเป็นพวก ดี พี ไอ นะครับ ปรับได้สูงสุดถึง สาม มหมื่นห้าพัน เลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกนะครับเซนเซอร์ของตัวนี้นะฮะก็คือเป็นการนำ สามเก้าห้าศูนย์ ซึ่งเป็นเซนเซอร์ PixArt ตัวล่าสุดนะครับมา calibrate นะครับกลายเป็นเซนเซอร์ของทาง Razer นะครับเป็น Focus Pro Optical Sensor Gen ทู นะครับซึ่งเป็นการ optimize ของทาง Razer กับทาง PixArt นะครับที่เป็น สามเก้าห้าศูนย์ นั่นเอง แล้วก็ตรงด้านขวามือนะครับจะมี polling rate นะครับสูงสุดถึง แปดพัน เลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่ามันได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับในแอป เดี๋ยวเรามาดูในแอปตัว Synapse ก่อนนะฮะ ปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง แปดพัน เลยนะครับ แล้วก็มีการ switch ด้วยได้ด้วยนะครับ เมื่อเราเล่นเกมเนี่ยเราอยากให้มัน switch เป็นเท่าไหร่เป็น แปดพัน แล้วก็อยู่ในธรรมดาก็ หนึ่งพัน แบบนี้ก็ได้นะครับ เมื่อเราเข้าเกมมันก็จะ switch polling rate เป็น แปดพัน นั่นเอง ต่อมานะฮะข้างล่างนี้ก็จะเป็น calibrate นะครับ เราสามารถ calibrate เช่นเราใช้เมาส์เดิมของเราอาจจะเป็นเมาส์ gaming ตัวอื่นนะครับ ซึ่งเราตั้งค่าต่างๆไว้ในเมาส์ตัวนั้นแล้ว เราสามารถ calibrate ค่าความเร็วหรือว่าการคลิก latency ต่างๆนะครับ มายังเมาส์ตัว Razer ได้ด้วยนะครับ ก็คือแบบลอกการตั้งค่าจากเมาส์ตัวเดิมที่เราเคยใช้มาตัวใหม่นั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับเป็น power นะครับ ตรงนี้เราก็จะเข้าสู่ sleep mode เมื่อผ่านไป ห้า นาที เมื่อเราแบบไม่ได้ขยับหรือแบบไม่ได้ใช้งานนะครับ แล้วก็มีโหมด low power mode ด้วยนะครับ เมื่อแบตเตอรี่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็จะเข้าโหมด low power mode ก็คือโหมดประหยัดพลังงานนั่นเองนะครับความเร็วของเซ็นเซอร์แล้วก็ความแม่นยำก็จะลดลงมานะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบรวดเร็วเท่าเดิมนะฮะ ก็คือเป็นการประหยัดแบตเตอรี่นั่นเอง เราสามารถตั้งได้เลยว่าจะเอาที่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ค่อยปรับเป็นโหมด low power mode ก็ได้นะครับ หรือเราจะเอา สามสิบเปอร์เซ็นต์ default ที่เขาตั้งมาให้นะฮะ ก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาตอนนี้ calibrate นะฮะ เป็นการ calibrate เมาส์ของเรากับตัวแผ่นรองเมาส์นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ polling rate นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง polling rate แปดพัน กันดูนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในแอปที่เราจะมาตรวจสอบ polling rate ของทาง Razer นะครับ ตอนนี้เราก็ตั้งค่าเป็นที่ แปดพัน แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น Razer Viper วี ทรี Pro นะฮะ เดี๋ยวเราตั้งค่าไว้ที่สเกลสูงสุดที่ แปดพัน เลยดีกว่านะครับ นี่นะฮะ ก็สเกลเป็น แปดพัน แล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดูนะฮะว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้ ได้ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย เจ็ดพัน นะฮะ ประมาณกลางๆที่ เจ็ดพัน นะครับ คือ polling rate ของทางเมาส์ตัว Razer นี่สูงสุดได้ที่ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ก็ถือว่าโอเคถึงการใช้งานนะครับ มันก็ไม่ได้ แปดพัน เฮิร์ตซ์เป๊ะๆนะฮะ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะ ที่ช่วง หกพัน เนี่ยก็คือมาตรฐานนะครับ ของเมาส์ตัวอื่นๆก็เช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Glorious Mouse หรือว่าของตัว Final Mouse ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เช่นเดียวกันนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วการเล่นเกมเนี่ย สี่พัน เนี่ยก็เยอะมากเลยนะครับ ปกติเนี่ยเขาจะเล่นประมาณกันที่ สองพัน เฮิร์ตซ์นะ polling rate ซึ่งตัว แปดพัน เฮิร์ตซ์เนี่ยก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะครับที่มีก็ได้มีก็ดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีก็ได้เช่นกันนะครับ ปกติเล่น หนึ่งพัน เฮิร์ตซ์เนี่ยมันก็พอดีต่อการเล่นเกมแล้วนะครับ แต่ก็มีก็ถือว่าดีนะฮะเอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดู in game นะครับว่าการเล่นเกมเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยใช้เมาส์ตัว Razer Viper วี ทรี Pro นะฮะ นี่นะครับก็เป็นภาพจากในเกม Valorant นะครับ โดยผมใช้เมาส์เจ้า Razer Viper วี ทรี Pro ในการเล่นนะครับ การจับที่มันถนัดมือนะฮะ โดยมันเป็นทรงสมมาตรนะ มันก็เข้ามือดีนะครับ ขนาดที่มันพอดีมือไม่ได้เล็กเกินไปไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ ในการจับคอของผมเนี่ยผมถนัดจับคอนะ มันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับในความสามารถของมันนะฮะ การคลิกการตอบสนองก็ถือว่าไวนะครับ โดยผมใช้โหมดในการเล่นคือ สี่ เค polling rate สี่พัน เฮิรตซ์ นะครับ ก็ถือว่ากำลังโอเคเลย การหันการสะบัดนะครับ เซ็นเซอร์ไม่หลุดนะฮะ แล้วก็ใช้งานได้ดีในระดับมาตรฐานเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็ feeling การจับสำหรับผมนะครับ ก็คือพอดีมือนะฮะ ไม่ปวดมือด้วยรูปทรงของมันนะ ที่ซึ่งขนาดมันก็คล้ายๆกันกับ G Pro นะครับ แต่ว่าด้วยรูปทรงของมันที่มันสอดรับกับมือของเรานะฮะ ไม่รู้สึกว่ามันดันฝ่ามือมากจนเกินไปนะครับ แต่ว่าก็พอดีสำหรับการจับนะครับ ไม่ได้แบบว่าหน่วงเกินไปนะฮะ แล้วก็น้ำหนักที่ ห้าสิบห้ากรัมนะครับ ก็ถือว่าเบานะครับ สำหรับผมแล้ว หกสิบ กรัมลงมาเนี่ยก็คือเบาเริ่มเบาเลยนะฮะ ก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียว เอาละครับ เดี๋ยวผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า Razer Viper วี ทรี Pro ตัวนี้นะครับ ในความคิดเห็นของผมนะครับ เมาส์ตัวนี้เป็นเหมือนเมาส์ safe zone นะฮะสำหรับใครที่แบบว่า อยากซื้อเมาส์ gaming นะครับ แต่ว่าไม่อยากผิดหวังนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเช่นกันนะครับ ด้วยขนาดที่กระทัดรัดนะฮะ เป็นแบบทรงสมมาตรนะครับ จับเข้ามือนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ใช่ขนาดเล็กนะ แต่ว่ามันก็ขนาดพอดีมือนะครับ น้ำหนักที่เบานะฮะ เพียงแค่ ห้าสิบห้ากรัมนะครับ เซนเซอร์นะฮะ PixArt สามเก้าห้าศูนย์ ที่ทาง Razer นำมา Optimize นะครับ แล้วก็สวิตช์แบบ Optical นะฮะ แล้วก็การใช้งานแบตเตอรี่นะครับ สูงสุดถึง เก้าสิบห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ ในราคา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แถม dongle แปด เค polling rate นะฮะ ก็คือ แปดพัน เฮิรตซ์ polling rate นั่นเองนะครับ และผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังคิดว่าจะซื้อเมาส์ตัวนี้ดีไหมนะฮะ และผมขอแนะนำว่าให้ดูรีวิวหลายๆท่านประกอบกับการตัดสินใจจะดีที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผม สวัสดีครับ